ทุกคนลองนึกภาพดู ถ้าหากผมนั้นได้กลายร่างเป็น Chainsawman Robot จะเป็นอย่างไร อย่าลืมฝากกดไลค์และกด subscribe และไปชมคลิปกันเลย เฮ้ยเพื่อน ไป
ไป
ลุยกันต่อเลยละกัน
ไปเลย
วันนี้เราจะเข้าป่า
ทำไมป่าเนี่ยมันเงียบจังวะ
เฮ้ยมันมีมนุษย์ที่ไหนมาอยู่ในป่าล่ะมันไม่มีไม่ใช่เหรอ
ไม่เห็นมีตัวอะไรเลยว่ะ
ไอ้
มีแต่พวกเราเนี่ยแหละนะ
มียุงมียุงนะ
มาเข้าอยู่ในป่า นั่นมันไม่ใช่มนุษย์ละเราจะหาทางออกเฮ้ยเพื่อนนี่มันตัวอะไรเนี่ย
ตัวสีอะไรเนี่ย
มันคือหมูหรือเปล่าวะ
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ มันมีเลือดอยู่บนหัวของมันด้วยอะ
คืออะไรวะ
ใบมีดนั่นน่ะ
หมูดัดแปลงเหรอ
เฮ้ยตัวอันตรายเลยเนี่ย
ใครติดกาวให้มันวะน่ะบนหัวมันน่ะดูดิตัวก็เล็กอะก็เล็กอะ
ไปติดเลือดบนหัวมันนะเนี่ย
เฮ้ย พวกนายอย่าดูถูกนะ
<laughs>
ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเอเลี่ยนที่อยู่
ขำเลยว่ะเออ มัน เรียกอะไรเนี่ย
เห็นเล่นแล้วว่าดูดิตัว
นอกโลกก็เป็นได้นะ
กาวตาช้างเหรอ
ก็เล็กอะ
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
มีพลังมีพลังอยู่
เฮ้ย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 
นี่นายมีพลังด้วยเหรอวะเนี่ย
มีพลังอยู่ มีพลังอยู่ป่าแล้ว
ต่อยเหรอต่อยเหรอเออต่อยแล้ว
ใจเย็นก่อนนะนี่มันปีศาจแล้ววะเนี่ยไอ้เพื่อนจะหนีไปไหนเล่าเฮ้ย
เอ้า ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ โถ่ นาย เฮ้ยนายพยายามจะบอกอะไรกับฉันหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย นายมีพลังจริงด้วยนาย อ๋อฉันรู้ละนี่น่าจะเป็นสัญญาณที่นายอยากให้ฉันเดินตามแล้วละสินะ เอาละจะให้ฉันไปไหนล่ะ ฮะ นี่มันตัวอะไรวะเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยอะ นายจะพาฉันไปไหนเนี่ยเอ้ยนี่มันแสงอะไรวะเนี่ยแสงนำทางอย่างนั้นเหรออะไรอะ ฉันเห็นแล้วแครอท ไม่ใช่สิมันคืออะไรอะ เฮ้ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยนี่มันมีใบมีดด้วยนะเนี่ยน่าจะเป็นหัวหน้าของนายอย่างนั้นเหรอ โอ้โหมันมีฟันอันโอ้โหโคตรคมอ่ะแล้วมันมีใบมีดเหมือนนายด้วยอ่ะ หรือว่าเขาโดนอะไรวะเนี่ยฮะฉันขอลองจับหน่อยนะว่ามันคืออะไรหรือเปล่าอ่ะ นี่อย่า อย่า เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเขามีพลังด้วยเหรอเนี่ยเพื่อน ทำไมนายไม่บอกวะเนี่ยฮะฉันไม่รู้เลยว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างน่ะ ช่วยฉันด้วยนะ นี่มันที่ไหนวะเนี่ยฮะนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย นี่นายคือตัวอะไรเนี่ยว่าแต่นี่ฉันอยู่ที่ไหนวะเนี่ย นายต้องปล่อยตัวฉันนะ พลังบ้าอะไรอีกวะเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยไม่ นี่นะนี่นะบ้านของนายอย่างนั้นเหรอนี่นะ นายทำอะไรกับร่างของฉันวะเนี่ยตอนนี้ทำไมฉันรู้สึกว่าฉันมีพลังฉันไม่เคยมีอะไรอย่างนี้มาก่อนเลยอ่ะ ทำไงดีวะเนี่ย อะ เดี๋ยวนะนี่มัน โอ้โห นี่มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยนายชื่ออะไรวะเนี่ย นายพูดได้หรือเปล่าวะเนี่ยฉันคิดว่านายคงน่าจะพูดได้นะนี่โปจิตะอย่างนายอย่างนั้นเนาะนายชื่อโปจิตะฉันรู้ได้ไงวะเนี่ยว่าแต่นี่ฉันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฉันมีแขนบ้าอะไรวะเนี่ยฉันจำได้ว่าฉันนั้นไปจับไอตัวปีศาจตัวนั้นหัวหน้าของนายยังไงล่ะตอนนี้ฉันติดเชื้ออย่างนั้นเนาะ ฉันจะออกจากที่นี่ยังไงดีเนี่ยโอ้โหออกได้จริงด้วย เอาละตอนนี้ฉันคงไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแล้วล่ะสินะ ฉันคงกลายร่างเป็นเอเลี่ยนเหมือนนายแล้วล่ะสินะถ้าสมมติว่าใครมา
เฮ้ยยังไง
โอ้ยว่าไง
เจ็ดทีวีเป็นปีศาจตอนนั้นจริงๆด้วยเผามันเลยเผามันเลย
เข้าบ้าน เข้าบ้านเดี๋ยวนี้เลยเอ้ย
ว่าไงฉันเห็นแล้ว
เผา บ้านมันเผาบ้านมัน
เผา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 
นั่นไง ฉันนึก
เผาเลยเผาเลยฮะ
ฉันว่าแล้วโอ้ยใจเย็นนะ
เผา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 
เฮ้ย
เผาเลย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 
เผาเลยเผาเลย
นี่พวกนายจะทำอะไรบ้านของฉันวะเนี่ย
เลย เลย
นี่นะเพื่อน
เผาเลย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 
นี่ฉันเองนะเพื่อนไปออกไปอย่า
นายไม่ใช่มนุษย์นายไม่ใช่มนุษย์แล้วนายคือปีศาจไปไ
เผามันเลยเผามัน
นายดูหน้าของฉันสิฉันยังเป็น
ป
โอ้
เจททีวีเพื่อนของนายนี่อย่า
ดูสิแขนนายอ่ะเหมือนกับไอ้ตัวนั่นเลยอ่ะไปฆ่ามัน
อย่า เอาล่ะเพื่อนเราต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้โปจิตะนายอยู่ไหน
โอ้ยไปไหนเอ้ยเอ้ยเอ้ยฉันมองไม่เห็นอะไรเลย
ปิดคอนไว้ก่อน อย่า
เออ
เฮ้ย
ฝากไว้ก่อนเถอะอย่า
ช่วยฉันด้วย เอ้ย
โปจิตะมานี่
เอ้ย
เออ
ฉันต้องกลายร่างแล้วละสินะอย่า
โอ้ยเฮ้ยไอ้ ไปไหน ไปไหน โอ้เฮ้ย
หนีไป เฮ้ยปล่อยให้มันเผา
ตายแล้วมันตาย
เอ้ยเอ้
บ้านของเราไปอย่าง
แล้ว
ยเอ้ยเอ้ยไปไปไป
นั้นแหละไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยมาย้ายอยู่ที่อยู่ใหม่
อ่าพวกมันตายแล้วเว้ย
ไปเลย
ฝากไว้ก่อนเถอะนะ
ฮ่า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 มันตายแล้วมันตายแล้ว
มันขำพวกเราด้วยอ่ะโปจิ
โอ
<chuckles>
้ว้าฮ่าฮ่า
ตะ
ตายแล้วมันจะ
เฮ้ย
ฮ่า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 
ตายแล้วเว้ย
สะใจเว้ยสะใจเว้ย
ไปดีกว่าไปดีกว่า
ถ้าหากพวกนาย
ไปดีกว่าเพื่อน
โดนทำร้ายแล้วก็ฉันจะไม่ช่วยพวกนายแล้วล่ะ มันไปแล้วโปจิตะ
ไปเว้ยไปเว้ย
เราย้ายที่อยู่กันเถอะเรา ไม่ควรที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว แต่นะเดี๋ยวนะชูฉันกลายร่างเป็น Chainsawman Robot อย่างนั้นเหรอโอ้โหร่างของฉันตอนนี้มันโคตรโหดเลยว่ะเพื่อนเฮ้ยแต่ทำไมนายพูดไม่ได้วะเนี่ย บ้าชะมัดเลยว่ะ เอาละเราไปกันเถอะตามฉันมานะเพื่อนเฮ้ย นี่ฉันอยู่ที่ไหนอีกแล้วแล้ววันนี้ กลางคืนแล้วละสินะเฮ้ยนี่ผมอยู่กลางป่าที่ไหนคนเดียววะเนี่ยแล้วโปจิตะของฉันหายไปไหนอ่ะ ลุงบ้วยฉันอยากจะกลับบ้านแล้วล่ะนะ ว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยโปจิตะนายอยู่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยเจททีวีมันหายไปไหนเนี่ยฮะ นั่นใครน่ะเฮ้ยเจททีวีนายหายไปไหนวะเนี่ยลุงบ้วยตามหาแทบแย่เลยนะ ลุงบ้วยใจเย็นนะตอนนี้ผมไม่ใช่คนปกติแล้วแหละนะลุงบ้วยเฮ้ยใจเย็นสิไม่ใช่ ลุงบ้วยใจเย็นสิโถเป็นไรวะเนี่ยเฮ้ยฉันตามหาแก2 วัน 2 คืนเนี่ยแกหายไปไหนฮะ พอดีว่า จะบอกไงดีวะเนี่ยผมไม่ใช่ตัวปกติแล้วล่ะนะลุงบ้วย นี่ลุงบ้วยดูแขนผมสิ นี่มัน แกเป็นใครวะเนี่ยฮะผมเองผมไงเจททีวีอ่ะเฮ้ยแกต้องออกจากหมู่บ้านของเราเลยล่ะนะเฮ้ยโปจิตะนายอยู่ไหนวะเนี่ยใครคือโปจิตะเนี่ยฮะ เขาคือสุนัข ปีศาจเลื่อยอะนะโอ้โหของผมเองอะผมไม่รู้นั่นไงเข้ามาแล้วลุงว่าอย่าทำร้ายเขาเด็ดขาดเลยล่ะนะมันอยู่ไหนแสดงว่ามันใช่ไหมที่จะทำให้แกนั้นเป็นแบบนี้เฮ้ยฉันไม่เอาน้ำของแกหรอกนะเฮ้ยใจเย็นนะเขาอุตส่าห์ใจดีมาหาอาหารมาให้ผมด้วยนะอย่างนั้นเหรอเฮ้ย อย่างนี้ฉันก็จะกลับจับแกมากินซะเฮ้ยแกทำให้เจทีวีกลายเป็นแบบนี้ลุงบ้วยใจเย็นก่อนนะโปจิตะเขาอุตส่าห์ใจดีดูแลผมนะลุงบ้วยเฮ้ยตีนะหยุดนะฉันจะฆ่าแกไอ้ปีศาจเฮ้ยทำไมลุงบ้วยไม่ฟังผมเลยวะเนี่ย เฮ้ย ลุงบ้วย แกมีพลังด้วยอย่างนั้นเหรอเฮ้ยฟังผมก่อนสิเฮ้ยทำไมไม่ฟังผมเลยวะเนี่ย เฮ้ย ไอเจทีวีนายเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยบอกแล้วไงว่าผมไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาผมกลายร่างเป็นปีศาจ เฮ้ยแต่ว่าฉันจะจับไอ้ตัวนั้นให้ได้ก่อนนะลุงบ้วยไม่กลัวเขาเลยหรือไงวะเนี่ย เอาล่ะถ้าลุงบ้วยไม่ฟังผมแล้วแต่ละกันนะเฮ้ย อย่า ไม่อยากจะกลับบ้านแล้วตอนนี้ผมกลายร่างเป็นปีศาจผมต้องอยู่ที่นี่คนเดียวกับโปจิตะไม่เป็นไรนะเฮ้ยกลับบ้านลุงบ้วยเถอะลุงบ้วยเชื่อแล้วลุงบ้วยจะไม่ทำอะไรเด็ดขาด แต่ผมจะต้องเอาโปจิตะกลับบ้านด้วยนะโอเคไหมเฮ้ยโอเคได้เลยฉันคิดว่าเขาน่าจะใจดีสำหรับแกนะแน่นอนสินี่ดูดิดูสินี่เขาให้อาหารกับผมด้วยนะเฮ้ยฉันไม่เอาหรอกนะเฮ้ย ไปเรากลับบ้านกันเถอะตอนนี้มันดึกแล้วละสินะโปจิตะ นายหาอาหารมาจากไหนวะเนี่ยแต่ฉันไม่กินหรอกนะบ้านกันเถอะต่อไปนี้เราคงไม่สามารถที่จะอยู่ในหมู่บ้านของเราได้อีกต่อไปแล้วเฮ้ยระวังตัวด้วยล่ะเฮ้ยจะระวังอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ยเราอยู่บ้านแล้ว
โอ้ยเจ๊ทีวีมาตอบฉันมา
เราก็ไม่มีเพื่อนดูสิเขาไม่อยากจะเล่นกับผมเลยอะนะ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิมาดิ
เขาเล่นอะไรกันวะเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้มาดิมาดิมาดิ
เฮ้ยเขาต่อยกันโอ้โห
ไอ้ไอ้ไอ้มาดิ
น่าสนใจฮะ
ไอ้ไอ้
ผมขอ
ตายจะตาย
ไอ้มาดิ
ลองไปเล่นด้วยแล้วกันนะ
มาดิ
ไอ้ไอ้ไอ้มาดิ
มาดิมาดิ มาดิ
ออกขวาหน่อยออก
ผมไม่มีเพื่อน
ไอ้หลบหลบ
ขวาหน่อย
แล้วอ่ะตอนเนี้ย
หลบเนี่ย
มาดิมาดิ
ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้มาดิมาดิ
เฮ้ยต่อยให้มันโดนหน่อยดิวะ
ฮัลโหลเพื่อน
ไอ้นี่
ต่อยอะไรของนายวะ
นี่ นี่
โอ้ยพวกนาย
ไม่หนุกเลย
นี่มาดิ
ต่อยอะไรกันวะเนี่ย
มาดิ นี่หล ดึ
ไปดูดิ
เออ
สวัสดีวัง
เออ
ต่อยอะไร
ทีวี
เออเออ
เอ้ย
เออ
ฉันอยากจะขึ้นลองแบบ
เออ
ชก
เออ
เอา
ด้วยได้ไหมอ่ะ
เออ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 
เฮ้ยแต่ไม่มีคู่ชกนะ
เออ
ให้ลองดูกับคู่ข้างบน 2-1ก็ได้นะไม่ถือว่ารวมหรอกนะ
เออ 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 เออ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาสิ
เออเออ
อย่า
ขึ้นไปเลย
เออ
พอแล้วพอแล้วเพื่อนพอแล้วพอแล้ว
เออเออ เออ เอออะไรวะ
อย่าเฮ้ยหวัดดีเพื่อน
เฮ้ย
มันมาทำอะไร
มันมาทำอะไรในโลกมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรอ
เอา เฮ้ยใจเย็นก่อนนะฉันไม่ใช่ปีศาจฉันยังอยากจะเป็นเพื่อนกับพวกนายนะโอ้โห
นายต่อยกับฉันอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยใจเย็นก่อนนะ FTV ฉันแต่ก็2-1ก็ถือว่าได้อยู่นะ
ศาสตร์ไหนวะ
<laughs> เราฉันว่าเอื้อ
เอาเลยเพื่อนขึ้น
เอาเลยเออ
เฮ้ย
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เออเออเออ
ใจเย็น
เออ
เอามาเลยเออนายคนเดียวก็พอแล้ว
เฮ้ยพวกนายทำบ้าแล้วนี่อ่ะ
เออเออ
โถ่
เออนี่ไง
เอามาดิต่อยมันดิต่อยมันดิ
ต้องให้ฉันกลายร่างเป็นปีศาจต่อสู้กับพวกนายอย่างนั้นเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ศาสตร์อะไรนี่มันสังเวียนมวยเว้ย
โอ้
พลังเฮ้ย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 เป็นไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันไปแล้ว
ก็ฉันคือปีศาจยังไงเล่า
เฮ้ยฉันจะออกไม่ได้
เฮ้ยจะหนีไปไหนจะฟันไปทีเฮ้ย
เฮ้ยไปแล้ว
จะหนีแล้วอย่างนั้นเหรอ
โอ้ เจทีวี
ฉันก็ตายหรอก
เฮ้ยอย่า
โอ้ยเล่นอย่างนี้เลยเหรอวะ
แกคือปีศาจเหรอ เฮ้ยฉันก็เป็นปีศาจนะ
ทำไมเหรอวังทีวี
เฮ้ยไปขึ้นเลยลูกพี่
นายเพิ่ง
อืม
เดี๋ยวนั้นนายคือปีศาจอะไรวะเนี่ย
อวตารไง
เฮ้ยเพื่อนของนายก็เป็นปีศาจอย่างนี้ด้วยเหรอถ้าอย่างนี้แล้วก็นายก็ขึ้นสังเวียนมา
แต่มาสู้กับฉันดีกว่า
สู้กับมันเลยสู้กับมันเลย
สู้กับฉันเลยแล้วกัน
สู้มันเลยสับปะรดกับสับ
มาเลยมาเลย
อุ้ยอย่า
ปะรดสู้กันเลยขึ้นดิ
ฉันพร้อมละ
นั่นละ
ขอสแกนสักหน่อย <laughs> ถือว่าถ้าฉันฆ่านายก็ถือว่า
ต่อยมันเลยต่อยมันเลย
นี่
เฮ้ยใจเย็นนะ
ต่อยมันเลยดิต่อยมันเลย
แน่
เยื่อ
ดิ
ฉันมีพลังไฟย่าและฉันก็มีพลังไฟฟ้าด้วย
อุ้ยเอ้า เฮ้ยอย่าตายนะพวก
ว้า
ยิงควันไปทีอ่ะเอาตายเลยอย่างนี้ก็เหลือพวกนายสองคนแล้วล่ะนะ
เอ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปด้วยเฮ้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 ยฉันไปแล้วเฮ้ย
จะหนีไปไหน โถ่เอ้ ยคนก็แน่นะ แต่ผมก็
เออ
อะไรอีก โอ้ไม่มีโปรเจตะผมก็อยู่ได้นะแต่ผมมันโหดไปหน่อยไปใช้พลังอย่างนี้นะ
นั่นนั่น
ขอโทษทีนะเพื่อน
ไปแล้ว
ดีนะถ้าลุงบ๊วยรู้แล้วก็ ผมตายแน่ๆเลยอะ
อืม เราด้วย
คงไม่รู้หรอกกันนะ พลังของข้า
เฮ้ยช่วยด้วย
เสียงอะไร
เออช่วยด้วย
โวยวายอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
ช่วยด้วย
ก็ได้ใครก็ได้
เฮ้
ช่วย
ลงเร็วบ้านไฟ
เกิด
ด้วย
เงียบไป
อะไรขึ้น
บ้านไฟบ้านไฟ
เลย
เฮ้ย
บ้านไฟไหม้บ้านไฟไหม้ช่วยฉันด้วย
มีอะไร
ไฟไหม้ทั้งหมู่บ้านเลยเพื่อน
ดูดิสัตว์ประหลาดตัวอะไรไม่รู้อะมันทำบ้านฉันเป็นไฟเอ้ยเป็นไฟไหม้หมดเลยเนี่ย
อย่า
เฮ้ยบ้านก็อยู่ใกล้น้ำนายก็เอาน้ำ
ช่วยหน่อย
ราดไฟสิโถ่เอ้ย
ขอรุ่นใน
โอ้ย
เอออย่าเผานายดิไฟเผาเหรอไฟเหรอ
โอ้ยอย่าทำบ้านฉันอย่าทำอย่าทำ
<laughs> น่าขำชะมัดเลยว่ะโอ้ฝนตกพอดี
เฮ้ยเฮ้ยไฟ
นี่
เลยอะนะ
เฮ้ย
โอ้นั่นแหละความฉัน
ตกพอดีเลยโอ้โห
แต่ว่า
อ่า
นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย
ไฟฉันมันไม่ดับหรอกนะ
นั่นมันตัวอะไรวะนาย
เฮ้ยกาก
ฉันคิดว่าน่าจะเป็น Chainsawman ไอ้ Chainsawman มันคือเหมือนร่างของฉันนะแต่ว่าแต่ฉัน
เอาดิ
โอ้
จะช่วยนาย
เผาฉันเหรอ
อย่างนั้นเหรอ
ฮะ
นายเคยถล่มบ้านของฉันเหมือนอย่างนี้เลยอะ
ใช่ฉันต้องช่วย เฮ้ยอะไรฉันไม่เคยทำ
<laughs> มันน่าขำชะมัดเลยว่ะ
เฮ้ยฉันไม่เคยทำ
เฮ้ย
ใครทำหรอ
เฮ้ยหยุดนะ Chainsawman นายทำอะไรวะเนี่ย
โอ้อย่ามายุ่งนะ
พลังของฉัน
เฮ้ยโอ้ผ่ามาเร็ว
นี่นายจะฆ่ามนุษย์ผู้ที่อ่อนแอกับไอ้สองตัวนี่อย่างนั้นเหรอไอ้มนุษย์สอง
โอ้แผนของฉันเลย
มาดิมาดิ
ตัวนี่มันก็แค่มนุษย์กากๆคนหนึ่งเองอะนะ
เออ
เฮ้ยแน่จริงนายก็ต่อสู้กับฉันสิวะเหี้ย
มาดิวะมาดิวะไอ้นี่มาดิวะ
อุ้ยเกะกะว่ะ
เฮ้ย
เออไปเลยเอ้ย
ใจเย็นสิไอทีวีเดี๋ยวนายก็ตายหรอกเฮ้ย
เฮ้ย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 ไม่นะเพื่อนฉัน
เฮ้ ยนี่นายทำบ้าอะไรวะเนี่ยไอ้
อุ้ย
Chainsawman เอ้ย
เฮ้ย
นายทำเพื่อนฉัน นายต้องโดน
นี่
อย่าบอกนะว่านายจะต่อสู้กันอีกอะพอสักทีเหอะวะ
เออ
นายตายไปแล้วคนนึงอะ
ลาลา
เฮ้ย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 
ปืนของนาย มันจะไม่ทำให้
โอ้ยิงไม่เข้าหรอก
เฮ้ย
Chainsawman เป็นอะไรได้หรอกนะ
เฮ้ยทำไมไม่เป็นไรเลยวะ มันหลบเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อย่า เฮ้ย Chainsawman ฉันจะบอกอะไรให้นะนายไม่ควรที่จะทำอะไรอย่างนี้นะเพื่อนฉันคิดว่านายลืมไปแล้วเหรอว่าโปจิตะน่ะที่นายได้ร่างอย่างนี้นะก็เพราะว่าโปจิตะไม่ใช่เหรอวะ
แน่จริงแกก็มาสู้กับฉันดิวะ
ต่อสู้บ้าเลยนะนั่นไงโปจิ
โอ้ยโอ้ย
เจ้าโรบอท
ตะมาแล้ว
โอ้ยเข้ามาเลยเอ้ย
โปจิตะ นี่นายจะฆ่าแชนซอแมนอย่างนั้นเหรอ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาละ งั้นก็ฆ่ามันเลยเฮ้ย
นี่ นี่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 นะนี่
เ
โอ้
นะ
ยื่อ
โอ้
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
เยื่อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
เออ
ก็ตายซะเยื่อ
อุ้ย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  นั่นแหละ ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
นายจะต้องตายนี่นะ
ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลยเฮ้ย มันตายแล้ว
เฮ้ยมันตายอย่างนั้นเหรอ
เย้
โปจิตะนี่นายฆ่า Chainsawman ได้ลงคออย่างนั้นเหรอวะ
เออ
แต่มันคือร่างใครวะเนี่ยฉันอยากจะรู้ชะมัดเลยว่ะลุงบ้วยว่าหมายไปไหนวะเนี่ย
เอ้ย ลุงบ้วยหายไปไหนวะแต่บอกว่าลุงบ้วยตายแล้วอ่ะ
คิดว่าลุงบ้วยน่าจะเป็น Chainsawman หรือเปล่าวะเนี่ย
เออ
ไม่นะ แต่ว่า FTV ถูกฆ่าตายอ่ะมันยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอเฮ้ย Chainsawman
เฮ้ย
ฉันอยากจะรู้ว่านายคือตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนายคือใครวะ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวลุงบ้วยอย่างนั้นเหรอ
มันลุงบ้วยนี่นะ
เฮ้ย
มันถล่มบ้านฉันทำไมวะเฮ้ย
ที่ฉันขอโทษนะฉันฆ่า FTV ตายไปแล้วนะเฮ้ยลุงบ้วยทำบ้าอะไรลงไปวะเนี่ยเยื่อ
โอ้ยลุงบ้วยจะเอาไงเนี่ย โอ้ย